หวัดดีเจ้าปีนาเจ้า วันนี้อากาศดีมากเลย แดดออกดี รู้สึกว่าฮ้อน เดี๋ยวตัวปีนามาเก็บส้มฮัตซักกึตัวกันมาเลยเจ้า ปกติมันจะต้องเก็บเดือนเอ่อธันวาเนาะ ปีบ่มีเวลาเก็บก็เลยมาเก็บช่วงนี้ เก็บไปเรื่อยๆทีละหลังทีละหลัง บ้านเฮาเปิ่นฮ้องว่าส้มอย่างนี้ มันจะออกรสชาติเอ่อ เปรี้ยวๆหวานๆนะเจ้าเอามายำเนี่ยอร่อยมากเลย เป็นส้มหัดสักกึ มันมีหลายต้นเจ้า เดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี่เจ้า อยู่สูงเนาะตีตำๆก็เริ่มเก็บไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันเจ้า วันนี้อากาศดีเลยมาเก็บส้ม เดี๋ยวดูต้นนี้กันเนาะ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นตาดำนะเจ้าเนอะเพราะว่าเอ่อแดดมันแห้งแสบตาเจ้า เดี๋ยวมาโอ้ยปีนาเก็บเลยเจ้า ค่ะ เก็บแล้วเก็บแล้ว เดี๋ยวพอเละเก็บลูกใหญ่ๆนะคะนี่เลยค่ะ ประมาณนี้เจ้ามันเหมือนเนี่ยค่ะ เหมือนส้มส้มอย่างบ้านเฮานี่ฮะ รสชาติมันจะโอ้โหเปรี้ยวๆนะเจ้าอมเปรี้ยวอมหวานเจ้า อมเปรี้ยวอมหวาน อันนี้พี่จะตัดอัน พา พี่ก็จะพาสีกนะเจ้าพาสีกแล้วก็อาเฉือนข้างใน ไก่ชอบมากเลย ไก่บ้านปีชอบมากเลย ชอบกินส้มค่ะ มีทั้งผักทั้งส้มคือไก่ มันก็เลยไข่ดกค่ะ แต่ละปีเนี่ยไข่เยอะ ส่วนมากมันไข่มันจะไข่หน้าฮ้อนนะเจ้าไก่ว่ะมันไข่หน้าฮ้อนหน้าหนาวมันบ่ไข่ฮ้อน เอ้ยนะโทษทีหน้า หน้าหนาวมันบ่ไข่ไข่ค่ะ ต้องกินส้มบำรุงวิตามินซีเจ้า ปีนี้ก็เป็นเยอะค่ะ แต่ปีบ่ขายไง เอาแจกแจก เอาแจกเปื่อนค่ะ พี่จะเก็บแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกน้อยๆบ่เก็บเรามันข้างต้น จะเก็บแต่ลูกใหญ่ๆไปเจ้า ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นปุ่นกันค่ะ โอ้ต้นนี้ต้นสูงนี่ต้องเอาบันไดมาแล้วก้าเนี่ย มันอยู่สูงสองสามวันก่อนปีเก็บได้ลังหนึ่งละค่ะ เนี่ย เอามาดูค่ะ เหลืออีกเยอะ ปีจะเก็บเอาตีมันต่ำๆที่สูงๆนี่เก็บมาได้เดี๋ยวต้องเอาบันไดมา เดี๋ยวให้ป้ามาเก็บดีกว่า พี่จะเอาแค่ที่มัน เก็บได้นะเจ้า ลูกต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย เกิดมาเตี้ยมันก็เป็นเตี้ยเก็บได้ของที่มันเตี้ยเตี้ยของสูงสูงต้องพึ่งคนสูงค่ะ ดูลูกนี่ค่ะมันอยู่ตี ตีบ่โดนแดดนะคะดูมันเป็นมันจะเป็นปนห้องอย่างนี้เชื้อเชื้อรากะเนี่ยลูกใหญ่มากลูกเนี่ยใหญ่จริงๆมาเทียบกับลูกนี่อะ ใหญ่ค่ะ มันบ่โดนมันอยู่ในข้างในนะมันก็เลย ตีบันแดดส่องบ่ถึงมันก็จะเป็นนี้แต่เช็ดออกได้ค่ะ โอ้ยอินดูชีวิตคนเตี้ยแต่เนาะ ชีวิตคนเตี้ยก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวปีซองดูข้างในให้เนาะนี่เห็นกะเห็นกะมันจะเป็นพวงเนี่ยเจ้าพวงใหญ่มากเลย เนี่ยเจ้าข้างในมีอีกเยอะ เดี๋ยวปีจะหลอดเข้ามาเก็บเลยกัน แต่ข้างบนตีสูงๆนี่ต้องเอาบันได อุ้ยอุ้ยเจ็บมากอะไรอะ ดูพวงนี่ค่ะ ลูกเบลอเลยเอา ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่และสีงามขนาด สีเหลืองชะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาเก็บฟังนี่ดีกว่าลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวมาเก็บฟังนี่ค่ะ อุ้ยดูลูกนี่เนี่ยมันบ่โดนแดดค่ะเห็นก็ เนี่ยเหมือนส้มโอเลยอะ โตมากเลยอะ ปีนี้รู้สึกว่าลูกจะใหญ่นะต้นนี้นะ ดูพวงนี่กันแล้วกันค่ะ ปกติมันบ่ใหญ่ขนาดนี้นะเจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บฟังนี่ดีกว่าเจ้า โอเคเรามาเก็บเก็บพวงนี่กันค่ะ ดูนี่ค่ะ ลูกเบ้อเบ้อเลยอะ ลูกเบ้อเบ้อเลยอะสวยงามตัว เนี่ยพวงนี่ก็มีกี่ลูกอะหกเจ็ดแปดลูกแล้วนะคะเนี่ย ลูกโตมากเลย เนี่ยค่ะ นี่เจ้าเดี๋ยวลูกเก็บไม่ได้ เนี่ยนี่ก่อน เบลอเลย เบลอเลยอะ เบลอเบร่าเลยอะ เอาลูกใหญ่ๆค่ะเอาแค่ลูกใหญ่ๆเจ้า นี่ได้สองลังแล้วเนี่ย เก็บตัวก็วันนี้ได้สองลังแล้วค่ะวันนี้ปอละก้าปอละบ่เอาละจะเอาไว้ข้างต้นข้างต้นดีกว่า เก็บไปมันก็กินบ่หมด พี่บ่ได้เอาขายตัวไอ้แต่จะเก็บไว้นี่แล้วก็เอาแหมสักเอาเอามันลืมต้นเนาะเก็บใส่ใน เข่งเนี่ยค่ะประมาณสักสองสามเดือนให้มันเอ่อลืมต้นแล้วก็ ไปแจกมันเปื่อน ป้าจะเอารถมาใส่ส้มแล้วเจ้า อายุตกไปนะ จะเอาเก็บไว้ในโกดังเจ้า และนี่ค่ะนี่สองลังเจ้า แล้วมาตรงนี้อีก นี่อีกลังมีสองลังประมาณสี่ลังเจ้าเก็บสี่ลัง จะเก็บแค่นี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะเจ้า เอาส้มเข้าในโกดังเรียบร้อยละคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะเจ้าสวัสดีเจ้า